วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นเก้าค่ำเดือนสิบ ปีชวด
สำหรับคนที่เกิดวันพุธ
การงาน
ใครที่ทำงานออฟฟิศดูเหมือนงานจะค่อนข้างสบายๆชิลๆนะคะ เพื่อนร่วมงานก็คอยช่วยเหลือกันได้ดี ส่วนใครทำค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ไม่ค่อยจะก้าวหน้าเท่าที่ควร การคิดการตัดสินใจทางธุรกิจไม่รอบคอบ มันมีจุดผิดพลาดเยอะ ธุรกิจเริ่มไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณควรจะหาทางแก้ไขจุดบอดในธุรกิจ หรือหาทางพัฒนางานที่เป็นอยู่ให้มีความมั่นคง มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะคะ
การเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ระวังการใช้จ่ายเงินตามอารมณ์ ช่วงนี้ถ้าไม่ประหยัดจะไม่มีเงินเหลือเก็บนะคะ ต้องระวังในเรื่องของการเสียเงินไป ในเรื่องของการเดินทาง ในเรื่องของทริปการท่องเที่ยวต่างๆ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณก็ต้องประหยัดหน่อยนะคะ เพราะเดี๋ยวจะเกิดการช็อตในเรื่องของเงินได้ค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกอยากมีอิสระ อยากมีเวลาเป็นของตัวเอง ให้ลองสำรวจตัวเองดูนะคะถ้าหากเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจู้จี้จุกจิกกับคนรักมากเกินไป ก็ต้องปรับตัวนะคะ ให้อิสระต่อกันบ้าง ให้สเปซหรือพื้นที่ส่วนตัวให้กับเขาบ้าง แล้วความสัมพันธ์ชีวิตคู่มันจะดีขึ้นค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ถือว่าจะมีคนเข้ามานะคะ จะมีความสุข แต่ว่าเป็นความสุขแบบชั่วครู่ชั่วยาม เป็นความสุขในช่วงเวลาอันสั้น เพราะฉะนั้นยังไม่แนะนำที่จะให้จริงจังหรือลงเอยกับใครในช่วงนี้นะคะอยากให้อยู่โสดไปก่อนค่ะ
สุขภาพ ระวังในเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอ เช่นนอนไม่เป็นเวลา ตื่นไม่เป็นเวลา อีกอย่างหนึ่งก็ระวังในเรื่องของการเจ็บข้อไม้ข้อมือด้วยนะคะ
ส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ช่วงนี้แนะนำว่าให้พักเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไปก่อน เพราะมีโอกาสเข้าเนื้อสูงค่ะ